ไม่ใช่หมายถึง
เอ่อผมเบี้ยวไหม
ที่สุด
ไม่รู้สึก อ่าค่ะค่ะ
แต่ว่าตอนตอนล้มอ่ะ
โอเคผมเออ
เมื่อวานเมื่อวาน
น่าน่าจะไม่นี่เพราะว่าไม่ให้ล้ม
กันเออไม่ธรรมดา
อ๋อเออใช่ใช่
ใจ แต่ว่าตอนที่ ที่ชาร์จเนี่ย
นะฮะกระซิบเบาๆกระซิบกระซิบนะคะ
ไอตอนที่ชาร์จเราใช้
SCBB
ใช่
SCBB
ไอเอ็นกระโดดทับอ่ะตอนล้มจริงๆอะเอาออก
นะเราอยู่ที่ไหนคะคุณ
ป่านพวงศ์
เอาตายห่าละเอาคุณก็จับไม่ได้คุณจับไม่หน่อย
เราอยู่ที่
คุณจับไม่หน่อยเอ
คลองพระโขนง
อ
ไม่ล้มไม่ล้ม
กองอะไรกองอะไร
แดงพระโขนงค่ะ
กองอ้อยเยอะนะ
อายะ
กองเยอะใส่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 ไปใช้คนเยอะขนาดนี้ใช่เหรอคุณมา
นั่งเบานะคะวันนี้ไม่มีบ้านเลยนะคะ
มาก็ทำไม จริงปะแล้วถ้ามีไอต้าเราต้องใช้กี่ร้อยล้านคนนี้
นี่มีอย่างเดียวล้วนๆเลยค่ะ
ไม่มีอย่างอยู่เลย
เจอไปกองเยอะมาก
เออ
นี่ค่ะ
นี่คือบรรยากาศ
โอ้
เนี่ยเขาเป็นใครคะ
เยเทอร์ค่ะมือวิกอันดับหนึ่ง
ผู้หญิง ที่ที่เขาล่ำเขาลือว่าผู้หญิงแก่ๆคนนั้นใช่ไหมถ้าใครเรียกเรางี้เราปวดใจเหมือนกันนะพี่ผู้หญิงแก่ๆคนนั้นน่ะรอให้สักสิบปีเรียกกูได้ไหมแบบเนี้ยเรียกตอน แต่ตอนนี้ก็เรียกได้แล้วนะ
แม่อ่ะแม่ไลฟ์ก่อน
นี่นี่กอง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 ไม่มันจะเอาลงไอจี
ดูณเดชน์ดู
ไหนวะนะเด็ก
เออไม่ได้
อ๋อไอ้ควยเหรอ
สวย
เดี๋ยวไกลไป มันถือกระโหลกอยู่ ไอ้นายหน้ามันเหมือนเต่าเลยนะดูป่ะเต่านะตายอย่างเงี้ย
เอาแม่
เออ
ไลฟ์ต่อ
นี่ฮะ บรรยากาศนะจ๊ะ เก็บบรรยากาศมาฝากกัน ซีนนี้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะจะอยู่อีกกี่กี่วันซีนตรงนี้ วันนี้ก็พอแล้วมั้งเนาะพอเหอะ <coughs> เอาเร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 ียกฉันมาใหม่เนี่ย ฝั่งนี้เขายังไม่ได้เจาะเลย คุณเขาไม่เจาะเราใช่ไหม ก็ใช่สิแล้วเรียกแล้วเรียกทำไมวะหรือว่าเขาคิดถึงเรา
เดี๋ยวจะมุมกว้างหน่อย
ฮะ
เดี๋ยวมุมกว้าง
มีมียังไม่มี เพราะว่ากล้องไปทางนู้นหมดเลยกล้องไปทางนู้นหมดเลย
แค่อันเนี้ยเด็ดเลย
ยังไม่เห็นเรา นี่นะคะ บรรยากาศ แดงพระโขนง ไอ้แดงพระโขนง
นี่อีดำ
คนเยอะเกิน เออ
อีดำลาดพร้าว
ขอวิ่งด้วย
ไม่ใช่ดำนี่อีเขียว
ขอวิ่งด้วย
อันนี้อันนี้อันนี้อะไร
โอ้ยหน้าผี
อะไรอ่ะ
เอ้ยเหมือนไหมคุณคะ เหมือนไหม
ล้างมาแล้วจ้ะล้างแล้ว
เออเหมือนเหมือน
อุ้ยอย่าลูกบ้าแค่เสียวเสียวโอ้ยเสียวเอ้ยเสียว
เป็นกระหย่อม ใครมองเที่ยวเหมือนอะไรอ่ะเราก็ทายกันดูว่านี่คืออะไ
เออ
หนึ่งให้ทายที่หนึ่ง
ร หนึ่งหมอยหมา
เออ สอง
สองหมอยเด็ก เออ
สาม
ไม่
สามหมอยกูนี่แหละ
ไม่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าทายถูกเราจะให้ปลา
อ่ะปลาอะไร
ของเจ๊ไฮไปรับ
เออ
เอ
ประทาน
โอ้ยปากดี
า
ปากดี
อืม
พูดด
ปลาเนี่ยอร่อย
เอาปลานิลหรือปีลาดุก
ปลาดุกปลาดุกของชอบเลยอร่อยครับกล้าการันตีเมื่อวาน
เอออร่อยไหมอร่อย เมื่อวานเมื่อวานชิมยัง
กินแล้วเนี่ยให้ผมกิน
เราเอาอะไรเคี้ยวว่าไหวเหรอ
เหงือกไง
โอเคตอนมือเขาแข็งดี
แต่แต่ว่าเหงือกถลอกหมดแล้วครับเจ๊
อุ้ย แค่นี้นะ